สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ บ่าย 3 โมงกว่าแล้วนะครับ วันนี้เมื่อเช้าก็ตัดท่อนพันอ้อยแล้วก็ ไปส่ง ไปซื้อนมให้ลูกนะ <laughs> เดี๋ยวใช้เงินไปเยอะเลย เดี๋ยว กลับมาก็มีของมาส่งนะครับ มีของมาส่งที่บ้านก็คือ พี่จอนนะครับ FC จากโคราชนะครับ ส่ง อ้อย เขียวไต้หวันมาให้นะครับ แล้วก็ ผมก็เลยจะทดสอบนะการคั้นน้ำนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับอ้อยพันธุ์อื่นๆที่สวนนะครับ ว่าสีแต่ละตัวเป็นแบบไหนนะครับ ก็ อันนี้เป็น เขียวไต้หวันนะครับเนี่ย ลำใหญ่มากครับจากพี่ จากคุณนราวุฒินะครับสวนของเจ้าของอ้อยนะครับ คุณนราวุฒินะอยู่ ท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับโคราชนะครับ ก็เป็นลูกค้าที่เอารถไปซ่อมที่อู่ของ พี่จอนนะครับ ก็ จอนก็เลยไป ก็ พูดคุยแลกเปลี่ยนนะแล้วก็ ชอบในเรื่องอ้อยด้วยกันนะก็เลยไปที่สวนแล้วก็คั้นน้ำสีสวยมากเลยผมจะลองคั้นดูว่า สวยขนาดไหนนะครับ แล้วก็รสชาติแกบอกว่ารสชาติขึ้นห้าง สุพรรณบุรี50รสชาติ ขายติดตลาดนะแต่ว่าอ้อยเหลืองไต้หวันเนี่ยก็บอกว่ารสชาติขึ้นห้างเดี๋ยวผมต้องลองดูว่าเป็นแบบไหน นะครับเกรดพรีเมียม <laughs> เกรดพรีเมียมอ่ะเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวผมคั้น เดี๋ยวตัวอื่นผมคั้นไปแล้วเดี๋ยวจะเปรียบเทียบสีกันให้ดู แต่อันนี้มันน้อยอ่อนอ้อย RK มันอ่อนนะมันยึดถืออะไรไม่ได้นะตอนนี้เพราะว่า ถ้ามันแก่มันจะสวยมากเลยเนี่ยตัวเนี้ย RK อ่ะเดี๋ยวคั้นอ้อยไต้หวันก่อนครับ ปึ๊บ มาแล้วมันตัดมาหลายวันไม่รู้ว่าสีมันจะคงที่หรือเปล่านะครับ มาแล้ว ตัดมาหลายวัน สีน่าจะ drop ลงไปแต่ไม่เป็นไรฮะมันยัง น่าจะพอเห็นเขาโครงของสีได้อยู่ ผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมกดยังวะเนี่ย กดแล้ว โอเค ใส่น้ำ ท่อนน้อยๆได้น้ำเยอะดี ท่อนสั้นๆสั้นกว่าเพื่อนเลยได้น้ำเยอะมาก สีดีมากครับสีดีมาก อ้าว เดี๋ยวผมจัดไอ้นี้ก่อน ว่า แต่ละพันธุ์ นะครับผมจัดแต่ละพันธุ์ก่อนให้มันอยู่ จะได้เป็นตำแหน่งกัน ของใครของมันนะครับ อันนี้อ้อยเขียวไต้หวันนะครับ นี่ สีดีมากครับสีดีมาก เหลืองอมเขียวนะครับ อันนี้มันมืดไปหน่อย นี่ฮะ สีดีมากครับเนี่ย ปิ้ง เดี๋ยวผมต้องไปสวนอีกฮะเดี๋ยวต้องรีบถ่ายรีบไป โอ้ยผมยังไม่ได้ไปส่งท่อนพันอ้อยเขาเลยเนี่ยต้องไปส่งท่อนพันอ้อยก่อนเดี๋ยวมาทำคลิปไปดูก่อนนะครับ ส่วนนี้เป็น สุพรรณบุรี50ครับนี่ เห็นไหม อันนี้ เขียวไต้หวันนะครับอันนี้สุพรรณ50สีใกล้เคียงกันนะครับสีใกล้เคียงกันแต่ว่าอันนี้จะออกเขียวนิดนึงอันนี้ก็เขียวอยู่ แต่อายุอ้อยอันนี้ปีหนึ่ง อายุอ้อยมันไม่เท่ากันไงฮะแต่อ้อยเขียวไต้หวันอันนี้ปีหนึ่ง อันเนี้ย สุพรรณเนี่ย อายุ อันนี้อายุประมาณ8 เดือน 7-8 เดือนนี่แหละนะครับ 7-8 เดือนเนี่ยผมมาคั้นสีก็โอเคอยู่ แต่มันจะค่อนข้างเปลี่ยนไปหน่อยถ้าอายุน้อยแต่สีอ้อยวัยรุ่นก็จะประมาณนี้สดใสสวยงาม นะ8 9 10 11เนี่ยโอ้เป็นอ้อยสุพรรณเป็นอ้อยที่สีสวยนะครับ ส่วนเขียวไต้หวันเนี่ยเป็นไงฮะ มีผู้ท้าชิงมาฮะเป็นไง <laughs> เขียวไต้หวันมาท้าชิงสุพรรณแล้วนะ สวยมากนะครับ ต่อไปเป็นอ้อย RK ครับอ้อย RK นี่ผมมาประกอบเฉยๆเพราะว่า มันอ่อนครับ <laughs> มันอ่อน มันเป็นอ้อยอ่อน อันนี้ยึดถือสีไม่ได้นะเพราะถ้ามันแก่มันจะสวยมากเลยอะ ถ้ามันแก่นะ อันนี้ เขียวไต้หวันกับสุพรรณนี่ก็ น่าจะเกรงเหมือนกันน่ะน่าจะเกรงกลัวอ้อยอาเคแต่อันนี้มันเป็นอ้อยอ่อนไง <laughs> เดี๋ยวต่อให้ก่อนนะครับ ก็เลยยังบอกสีที่แท้จริงไม่ได้เท่าไหร่นะครับแต่รสชาตินี่อ้อยอ่อนนะอ้อยแค่เท่าไหร่ 4-5 เดือนเองได้4-5 เดือนได้สีขนาดนี้นะ เนี่ยอ้อยอาเคนะ 4-5 เดือน5 เดือนอ่ะเนี่ยได้สีขนาดนี้เราคิดดูแล้วกัน ถ้า10 เดือนสีมันจะขนาดไหนอ่ะ คิดดูอ่ะเห็นไหม มันมีข้อดีเรื่องสีต่อไปเป็นอ้อยไอ้นี่ฮะเป็นอ้อย เบอร์75นะครับ อันนี้ออกโทนเขียวเลย นี่เขียวใบเตยครับเขียวใบเตยเหลืองเขียวใบเตยเมื่อเทียบกับสุพรรณ อันไหนขยับหน่อยขยับหน่อยโอเคขยับไปนิดนึง75เข้าไปหน่อยปั๊บ เทียบกันระหว่าง75กับสุพรรณเป็นไงปึ๊บ สุพรรณจะออกโทนสว่างกว่านะครับ สุพรรณจะออกโทนสว่างกว่า โฟกัสไหม สุพรรณออกสว่างกว่าส่วน75จะออกโทนเขียวไม้นาวเขียวใบเตยหน่อยนิดนึง นะครับอายุพอๆกัน นะอันนี้สุพรรณอันนี้75อายุพอๆกันนะครับ 7-8 เดือนพอๆกัน อ่ะมากลับมาอยู่เฮ้ยเนี่ยกลับมาอยู่ตรงตำแหน่งอ้าว เอาเหยียบมาเหยียบมา เฮ้ยมันบังแสงกันหรือเปล่าเดี๋ยวขยับ เหยียบให้มันไล่ระดับก่อน เดี๋ยวแสงมันจะบังเพราะแสงมันเข้าด้านนี้ โอเค ต่อไปอ้อยสีสำโรงหนึ่ง สีสำโรงหนึ่งเป็นไงฮะสีสำโรงหนึ่งก็แจ่มนะ เห็นไหมสีสำโรงหนึ่งก็แจ่มนะครับ เหลืองเขียวดีนะครับนี่เมื่อเทียบกับเบอร์75เทียบกับ RK อ่อน <laughs> เทียบกับ สุพรรณ50นะสู้กันได้อยู่ เทียบกับเขียวไต้หวัน ก็พอสู้ได้อยู่นะครับนี่สีสำโรงไม่ธรรมดานะครับรสชาติดีมากนะครับ สีสำโรง นะครับ อันนี้ มาที่อ้อย เขียวไต้หวันนะครับตัวนี้ตัวที่ว่าจะชูโรง ในวันนี้นะครับนี่ดูสีฮะดูสีผมไม่ได้กรองนะ ผมคั้นแล้วผมก็เทเลย อยากให้ดูสีนะครับสีของน้ำอ้อย นี่ฮะ สีแจ่มมากเลย ไม่รู้นะในกล้องมันเป็นยังไงแต่ว่า เห็นแต่ว่าจริงๆอ่ะเนี่ยเห็นไหม สีสวยมากครับเป็นอ้อยที่สีสวยมากเลย โอเคอยู่นะผมว่านะ เดี๋ยวต้องชิมครับผมยังไม่ได้ชิมเลย สุดยอดเลยครับ อร่อยมาก นุ่มครับนุ่มกลมกล่อม นุ่มกลมกล่อมหวาน หวานแต่ไม่หวานแหลมนะครับหวานหวานละมุนมาก นุ่มมากนะครับอันนี้ของเขียวไต้หวันนะครับ ส่วนสุพรรณนะสุพรรณแล้วก็เราก็คุ้นเคยกันดีนะครับสำหรับ อ้อยสุพรรณเราก็คุ้นเคยในการกิน อันนี้อ้อยสุพรรณวัยรุ่นนะ พอมากินสุพรรณมันจะแหลมขึ้นมาทันทีเลยเพราะอันนี้มันนุ่มใช่ไหมพอมากินสุพรรณมันจะแหลม อันนี้ปีหนึ่งนะเนี่ยไป12 เดือนอันนี้แค่7-8 เดือน สุพรรณหวานกว่าเยอะเลยแต่ว่า มันแหลมไปหน่อย แต่อันนี้มันนุ่ม นุ่มละมุน กว่าเยอะเยอะมากถ้ากินติดกันจะเห็นความต่างเยอะเลย อันนี้เป็น RK นะครับ RK RK ก็จะไปแบบหนึ่ง RK จะหวานโดดไปหน่อยนะครับ กินเข้าไปในลิ้นนี่หวานก่อนกินมาที่หลัง นะครับส่วนเบอร์75เบอร์75นะครับเบอร์75เบอร์75เบอร์75ใกล้เคียงกับสุพรรณนะครับอ้อยเบอร์75รสชาติจะใกล้เคียงกับอ้อยสุพรรณนะครับ ผมว่ามัน น่าจะพัฒนามาจากเนี่ย แต่มันจะไม่โดดเหมือนสุพรรณนะครับ มันจะหวานอ่อนกว่าสุพรรณลงมานะครับ เนี่ยอ้อยเบอร์75นะหวานอ่อนลงมานิดนึงนะครับ ต่อไปจะเป็น อ้อยสีสำโรงอันนี้จะ รสชาติแตกต่างนะครับ สีสำโรงจะมีรสชาติแตกต่างกลิ่นจะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ ให้กินทุกแก้ว หมดนี่สีสำโรงจะ เป็นของสีสำโรง ส่วนเบอร์75กับสุพรรณกลิ่นจะใกล้เคียงกันแต่ว่า เบอร์75จะอันนี้เป็นอ้อยพันธุ์ใหม่นะครับอ้อยเบอร์75แต่ว่า ความหวานจะน้อยกว่าสุพรรณนะผมว่าดีนะเป็นข้อดีเลยแหละเพราะสุพรรณมันหวานไป สำหรับผมนะผมว่าสุพรรณมันปี๊ดไปหน่อย นะครับ อายุพอๆกันแต่สุพรรณ โดดไปเยอะเลยความหวาน อันนี้ก็ ไม่ถึงนะหวานไม่ถึงสุพรรณแต่กำลังละมุนกำลังกลมกล่อมแต่ก็ถือว่าเป็นอ้อยไทยอ้อยหวานนะฮะ หวานหมดครับ <laughs> หวานหมด หวานหมดเลย ไม่มีอันไหนละมุนละมุนเลยมันหวานหวานหอม หวานชัดหอมชัดอันนี้ก็หวานโดด อันนี้เหมือนน้ำตาลนะครับอ้อย RK จะเหมือนน้ำตาล เหมือนน้ำตาลนะ เหมือนน้ำตาลผสมน้ำแล้วก็มีกลิ่นมะพร้าวด้วยนะครับเป็นอ้อยที่มี เป็นจุดเด่นของเขาคือมันมีกลิ่นคล้ายกลิ่นน้ำมะพร้าวน้ำหอม นี่คือเป็นเอกลักษณ์ของอ้อย RK03 นะครับนี่ตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้ อ้อยเหลืองไต้หวัน นะครับอ้อยเหลืองไต้หวัน เอ้ยเขียวไต้หวันไม่ใช่เหลืองไต้หวัน อ้อยเขียวไต้หวันจริงๆแล้ว ก็มีความคล้าย อ้อย75กับอ้อย RK ผสมกันนะ มันมีความละมุน แล้วก็ มันก็ มีความคล้ายกลิ่นน้ำมะพร้าวเหมือนกันนะ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าถ้ากิน แต่ว่าถ้าเราชิมอ้อยเขียวไต้หวันกับอ้อยสุพรรณ กินใครกินก่อนกินหลังก็ได้นะมันจะรสชาติมันจะต่างกันเยอะมันจะต่างกันเยอะนะครับ แตกต่างกันเยอะเลย กินอ้อยเขียวไต้หวันแล้วมากินสุพรรณแล้วสุพรรณ drop ลงไปเลย สำหรับผมนะ <laughs> รสชาติสุพรรณ มันหวานโดดไปเลย จริงๆสุพรรณเป็นอ้อยที่กลมกล่อมนะครับแต่เราไปเจออ้อยที่ว่ามันรสชาติมันละมุนกว่ากลมกล่อมกว่ามันจะทำให้รสชาติที่เรากินอันเก่าที่มันหวานมันหวานขึ้นไปนะเพราะเราไปเจออันที่มันไม่หวานเท่า อย่างเช่นอ้อยเขียวไต้หวันลำเนี่ยนะครับ เขียวจริงๆนะครับเขียว แล้วก็ลำใหญ่มากนะครับนี่ฮะ ดูฮะดูลำกับแขนผมเลยครับ <laughs> นี่กำมิดพอดี นะครับปูใหญ่จริงๆ ก็อันนี้ สุพรรณ อันนี้สุพรรณอันนี้อ้อยสุพรรณขนาดปกตินะครับอันนี้เป็นอ้อยสุพรรณขนาดปกติ นะครับส่วนนี้เป็นอ้อย เขียวไต้หวันขนาดปกติ <laughs> เอาเดี๋ยวไปจะเทียบกันให้ดู เนี่ยเดี๋ยวเทียบกันให้ดู อันนี้อ้อยสุพรรณนะครับอันนี้อ้อยเขียวไต้หวัน ดูขนาดดิครับโอ้โห แล้วคุณเชื่อไหมอันนี้ผมชิมไปแล้วด้วยเนี่ย อันนี้ผมตัด แค่ท่อนหน่อยๆเองแล้วผมไปคั้นได้น้ำเท่ากับสุพรรณนะครับแต่อันนี้ผมกินออกไปแล้วไงผมชิมออกไปแล้วไง โอ้โหได้น้ำเยอะมากเพราะลำมันใหญ่ฮะมันได้ปริมาตรมันกว้าง นะครับ การทำตลาดนะครับพี่จอนแกถ่ายสีให้ผมดูแล้วนะแกถ่ายสีให้ผมดูแล้ว นะครับว่า ไม่เปลี่ยนสีไม่เปลี่ยนเลยนะฮะไม่เปลี่ยนเลย คั้นมาแล้วฟิตไปแล้วก็ค้างคืน จนถึงเช้าสีไม่เปลี่ยนเลยนะครับ สุพรรณก็เช่นกัน นะครับ เขียวไต้หวันก็เช่นกัน อ้อยหมดเนี่ยอ้อยทั้งหมดเนี่ย ไม่มีอ้อยไหนที่เปลี่ยนสีนะครับเบอร์75ก็มันโทนมันเขียวอยู่แล้วไงมันก็อาจจะดูแบบ ทึบไปหน่อยนะอาจจะมีสี drop ลงไปนิดนึงเพราะโทนมันเขียวโทนมันออกไปเขียวเลยอะนะมันเหลืองติดเขียวไปเลยแต่อันอื่นมันจะออกเหลือง นะมันจะออกมาทางเหลืองซะมากกว่า ส่วนนี้ RK ผมบอกเลย ไม่เปลี่ยนเลยเป็นอ้อยที่โอ้โหผมยอมรับเลยว่า คุณจะตั้งไว้อย่างเงี้ย เนี่ยตากแดดเนี่ย ร้อนเงี้ยคุณตั้งไว้3 ชั่วโมงสีก็อย่างเงี้ยเหมือนเดิม คุณเชื่อผมไหม เอาไปลองทำดูคุณปลูกลองทำดูจริงๆอ้อย RK นะครับ เป็นอ้อยที่ไม่เปลี่ยนสี แต่รสชาติมันหวานโดดนะแต่จะมีกลิ่นปนของน้ำมะพร้าว แต่ว่าการไม่เปลี่ยนสีคือจุดแข็งของอ้อย RK03 นะครับ นี่นะลักษณะของลำนะครับ RK03 อันนี้ผมลำเล็กมันอ่อนอ้อยเล็กนะมันเป็นอ้อยยังเล็กอยู่ อันนี้สุพรรณนะครับ นี่สุพรรณ50นะการทำตลาด คั้นน้ำขาย นะครับ ได้หมดทุกพันนะ ได้หมดทุกพันเลยแต่ว่า ที่ผมจะต้องเพาะขยายก็คือพันธุ์นี้นี่พันธุ์ เขียวไต้หวันที่พี่จอน ส่งมาให้นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะ เพาะกล้านะครับ เพาะ ลงหลุมนะครับแล้วก็ ขยายพันธุ์ไปให้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่า ได้ชิมแล้วได้ชิมรสชาติของมันแล้วว่า ผ่านนะครับผ่านเลยนะครับ อร่อยมากอร่อยมากครับ บอกเลยว่าอร่อยมากสุพรรณว่าอร่อยแล้ว สุพรรณว่าอร่อยแล้ว อันนี้ อร่อยมาก นะ ไม่ผมไม่ จะไม่พูดว่าไหนอร่อยกว่าแต่ อ้อยอ่ะอ้อยที่อร่อยก็คืออ้อยแต่ละคนชอบกินถูกไหม บางคนจะอาจจะกินรสสีส้มโลงบางคนอาจจะชอบเบอร์75บางคนอาจจะชอบ RK03 บางคนอาจจะชอบสุพรรณนะบางคนอาจจะชอบ บางคนอาจจะชอบไอ้ เขียวไต้หวันนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบต่างกันไป อย่างผมอ่ะผมชอบอ้อยโทนสิงคโปร์โบราณนะครับ สิงคโปร์โบราณ เนี่ยออกไปโทนนั้นนุ่ม นะแต่สิงคโปร์โบราณมันจะเป็นของ เป็นอ้อยไทยนะจะเป็นกลิ่น ที่เราคุ้นเคยแต่ตัวนี้เขียวไต้หวันเนี่ยจะเป็น ก็ผมยังไม่เคยกินเนี่ยผมเคยกินครั้งแรกไงมันก็เลยเป็นรสชาติที่มันแปลกใหม่แต่ว่าถามว่า เอานะให้บอกตอนนี้นะว่าผมชอบอันไหนมากที่สุดที่กินมาผมชอบอันนี้ <laughs> เพราะมันละมุนมันไม่หวานโดดมันละมุนมันกว้างดีนะครับ มันละมุนกว้างดี วันนั้นผมทดสอบอ้อยอะไรไปนะ ผมจำไม่ได้ อ้อยอะไรที่บอกกว้างๆอ้อยญี่ปุ่นอ้อยญี่ปุ่นที่พี่จอนแกส่งมาให้ผมมาแหละนะครับเป็นอ้อยญี่ปุ่นที่ เป็นอ้อยแดงญี่ปุ่นนะครับอันนั้นก็ละมุนเหมือนกันรสชาติละมุนหวานนุ่มมากนะครับ แต่เสียงเดียวคือ มันเปลี่ยนสีไงภายใน10 นาทีสีมันจะเป็นสีน้ำผึ้งเลยจากเหลืองสว่างกลายเป็นสีน้ำผึ้งทันทีอ้อยที่ เปลี่ยนสี กับไม่เปลี่ยนสีดูไม่ยากนะครับ อ้อยที่จะ น้ำเปลี่ยนสีเนี่ย ภายในเวลาไม่ถึง10 นาทีสีจะเริ่มเห็นชัดเลยว่ามันเปลี่ยนไปคาตาเราเลยนะครับแต่อ้อยที่เอาทีที่ผมเคยเห็นอ้อยที่เปลี่ยนสีแบบเร็วมากนะ คืออ้อยแดงยักษ์มันเป็นอ้อยควันนะอ้อยแดงยักษ์ อ้อย แดงญี่ปุ่น นะแล้วก็อ้อยขอนแก่น3นะครับอ้อยพวกนี้เปลี่ยนสีเร็วมากเห็นทันทีทันใดเลยว่าเปลี่ยนสีเร็วมากสำหรับผมนะ แล้วก็พวกตระกูลอ้อยควันทั้งหลายนะครับลองดูนะฮะลองไปคั้นดูสีคั้นออกมาใหม่โอเคฮะสว่างสวยใสเหลืองแต่พอเวลาผ่านไปมันจะปุ๊บปุ๊บต่อให้แช่เย็นก็เปลี่ยน นะครับ อ้อยที่เปลี่ยนสีต่อให้คุณฟิตหรือแช่เย็นภายในทันทียังไงสีก็เปลี่ยน นะครับยังไงสีก็เปลี่ยนส่วนอ้อยที่ สีน้ำอ้อยไม่เปลี่ยนง่ายๆไม่เปลี่ยนเลยนะครับถ้าเราฟิตไว้อะนะครับ ก็เนี่ยอย่างเช่นอ้อยเนี่ยอ้อยเขียวไต้หวัน อ้อย สุพรรณ50อ้อย RK03 อ้อยเบอร์75อ้อยศรีสำโรง อันนี้วันนี้ผมมีพันธุ์มาแค่นี้ไง เพราะตอนนี้มันที่สวนผมมันตัดคั้นหมดละมันตัดทันตัดอะไรมันขึ้นมันมีลำแก่ที่พอจะคั้นได้ก็เลยเอามาแต่พวกนี้สายน้ำผึ้งก็หมดไง <laughs> จริงๆสายน้ำผึ้งจะมีจะเอาวางเปรียบเทียบกันดู นะครับ สายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับ นะ พูดถึงว่าอ้อยที่ไม่เปลี่ยนสีต่อให้ไม่แช่น้ำแข็งก็ไม่เปลี่ยนสีครับไม่เปลี่ยนสีให้เห็น ในทันทีทันใดนะครับที่มันเปลี่ยนเพราะว่ามันโดนความร้อนโดนจุลินทรีย์ไปกินน้ำตาลไปย่อยสลายทำให้น้ำอ้อยมันบูดสีก็เลยเปลี่ยนไป แต่ตอนนี้เห็นชัดเลย ไม่เปลี่ยนเลยนะแต่สุพรรณเริ่มไปเหมือนกันนะ สุพรรณเริ่มไปเหมือนกันถ้า อันนี้เรายังไม่ได้แช่เย็นไงคลิปนี้ถ่ายมา20 นาทีแล้ว นะครับ ที่ไปมากกว่าเพื่อน ที่ไปมากกว่าเพื่อนเห็นจะเป็น ศรีสำโรงกับเบอร์75นะ ที่ไปมากกว่าเพื่อนนะ เพราะว่ามันร้อนฮะตอนนี้อากาศร้อนมากเนี่ย20 นาทีแล้วคลิปนี้ผมถ่ายเนี่ยรถแดดร้อนจริงๆฮะผมถ่ายงี้เหงื่อผมก็ไหล แต่ RK เหมือนเดิม RK น้ำอ้อยอ่อนนะครับสียังค้ำอยู่ นี่ขนาดน้ำอ้อยอ่อนสียังได้ขนาดนี้นะคิดดู ถ้าอ้อย10 เดือนจะสีจะสว่างขนาดไหน สุพรรณนี่อ้อยวัยรุ่น 7-8 เดือน เริ่มไปนิดนึงนะแต่ก็ มองไม่ออกนะครับ แต่นี่ไม่ อันนี้เหมือนเดิมอันนี้ไม่เปลี่ยนเลย ยังคงที่อยู่ นะครับอ้อยเขียวไต้หวัน พอคั้นที่หลังเขาด้วยหรือเปล่าแต่ก็คั้นที่หลังไม่ได้ผมก็คั้นเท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 คั้นล้างตะแกรงคั้นล้างตะแกรงแล้วก็เทเทเท เวลาก็ไม่ต่างกันถึง2 นาทีเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีผล ต่อเรื่องของเวลาการคั้นก่อนหลังเท่าไหร่นะครับอยู่ที่อ้อยนะครับ คราวนี้ ผมจะมาพูดให้ฟังว่า อ้อยเนี่ย อ้อยที่ไม่เปลี่ยนสีอ่ะ นะครับอ้อยที่ไม่เปลี่ยนสีอ่ะ ต่อให้ คุณไม่ฟิตทันทียังไงสีมันก็ยากที่จะเปลี่ยน แล้วมันจะเห็นทันทีทันใดเลยภายใน10 นาทีสำหรับอ้อยที่ไม่เปลี่ยนสีนะครับ ส่วนอ้อยที่เปลี่ยนสี น้ำอ้อยที่เปลี่ยนสีต่อให้คุณ ออกจากเครื่องคั้นปั๊บคั้นปั๊บเย็นปั๊บ ต่อจะคุณให้เอาเครื่องคั้นไปแช่ฟิตไว้อะให้ลูกกลิ้งเย็นเจี๊ยบเป็นน้ำแข็งเย็นอ้อยสัมผัสลูกกลิ้งเย็นจับผ่านตะแกรงตะแกรงก็แช่แข็งมาตะแกรงก็เย็น ไหลลงมาไอ้ บีกเกอร์ก็เย็น เอามาเทใส่แก้วแก้วก็เย็นเอาเป็นแก้วเหล็กก็เย็นทุกอย่างเย็นจากนั้นไปกรอกใส่ ภาชนะ ขวดพลาสติกที่ แช่แข็ง แล้วก็ไปใส่ ใต้น้ำแข็งทันทีทันใดไม่มีเวลาให้จุลินทรีย์ได้ทำงานเลย ยังไงมันก็เปลี่ยน ถ้าอ้อยเปลี่ยนสียังไงมันก็เปลี่ยนครับ จริงๆลองทำดูได้นะครับลองทำดูถ้าได้ผลยังไง มาแชร์กันนะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ นี่นะอ้อยที่เปลี่ยนสีต่อให้น็อกน้ำแข็งทันทีทันใดยังไงก็เปลี่ยนส่วนอ้อยที่ไม่เปลี่ยนสี ถ้ายิ่งน็อกน้ำแข็งแล้วสีก็จะคงที่อยู่ได้นานมาก นะครับสีก็จะคงที่อยู่ได้นานขึ้นนะครับ ส่วนสุพรรณนะครับสุพรรณนี่ติดตลาดไทยมานานแล้วนะครับเรื่องของรสชาติการดูแลและ รสกลิ่นสีการดูแลเนี่ยเขามันเป็นอันดับหนึ่งมานานแล้วนะครับเป็นมาตรฐานเป็นอ้อยที่ตั้งเป็นมาตรฐานว่าก็ไม่มีตัวไหนมานี่ได้อย่างศรีสำโรงโอเครสชาติอร่อยจริงแต่ เรื่องของโรคแมลงการทนทานเรื่องของน้ำก็ดูแลยาก แต่สุพรรณยังดูแลง่ายกว่าเพราะนั้น ศรีสำโรงก็ยังสู้สุพรรณไม่ได้ นอกจากรสชาติแล้วอย่างอื่นมันก็สู้กันไม่ได้ไงเพราะสุพรรณมันดูแลง่ายกว่าถูกไหมครับ อย่าง RK มาก็ รสชาติมัน แต่ RK มันก็พอได้แต่ว่ามันก็อาจจะมีเรื่องของลำแข็ง เรื่องของลำแข็ง นะครับแล้วก็ทุกคนยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่แล้วก็รสชาติอาจจะไม่กว้างมากเนี่ยแต่สุพรรณมันครบไงรสกลิ่นอะไรนะรสกลิ่นสีมันได้ RK มันก็ได้รสกลิ่นสีแต่จะเป็นออกอีกโทนหนึ่งเลยนะต่างกันสิ้นเชิงนะต่างกันสิ้นเชิง ส่วนเบอร์75ก็จะมาเป็นน้องๆสุพรรณอยู่นะครับ รสชาติคล้ายหวานหวานน้อยกว่าละมุนละมุนกว่าหวานน้อยกว่านะแต่สี เท่าที่คันดูอาจจะดู ไม่ได้ถึงระดับสุพรรณไม่ได้ถึงระดับอ้อยสุพรรณนะครับ ยังไม่ออกจากกรมวิชาการนะไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะครับ ส่วนอ้อยที่ผ่านก็คืออ้อย สุพรรณ50ศรีสำโรง1เกษตรศาสตร์60เหลืองเกษตรหรือเกษตรศาสตร์60นั่นแหละมก60น่ะอันนั้นชื่อเดียวกัน อันเดียวกันนะที่เขาเรียกนะครับ พวกนั้นอ่ะอันไหนที่ออกจากกรมวิชาการเกษตรน่ะดีหมดครับดีหมด รสกลิ่นสีได้หมดครบครับองค์ประกอบครบปลูกได้เลยนะหาพันธุ์มาจากไหนที่น่าเชื่อถือก็ปลูกได้เลย นะครับส่วน อ้อยอีกตัวนึงที่เป็นอ้อยนอกกระแสไม่มีอยู่ในระบบเช่นอ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้งอันนั้น น้ำเขียวปัดเลย ผมไปเจอที่กาฬสินธุ์นะครับปลูกเป็นดินเป็นออกดินเหนียวๆหน่อยเหนียวๆเป็นทรายนะ โอ้โหน้ำเขียว เขียวใบเตยครับรสชาติโอเคหวานกลมกล่อมใช้ได้เลยคล้ายๆกันกับไอ้เบอร์75เลย แต่สิงคโปร์น้ำผึ้งคือมันจะเป็นอ้อยที่ไม่ออกดอกไงวันนี้ไม่ได้มาคั้นรวมกันเพราะว่าผมตัดหมดแหละ ขยายพันธุ์หมดนะครับ เนี่ยส่วน ถามว่าความชอบ บอกไปแล้วเนาะถ้าให้ตัดสินส่วนตัวนะครับผมชอบอ้อยอะไรที่รสไม่ปี๊ดนะครับ อ้อยที่รสไม่ปี๊ดก็มีอ้อยนี่ แล้วก็อ้อยนี่ไม่ปี๊ดมาก ไม่หวานปี๊ดไป อันนี้ก็พอได้นะครับพอได้แต่ตัวนี้มันละมุนนะครับ นี่ครับ เนี่ยสียังไม่เปลี่ยนเลยโอเคนะ สดใสนะครับ เดี๋ยวเรามาวางคู่กัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า พอท้าชิงกันได้ไหม นะครับเดี๋ยวผมต้องทดลองปลูกดูว่าการดูแลนะครับ ตอนนี้ผมยังไปให้สุพรรณเนี่ยเรื่องการดูแลการได้ผลผลิตนะต่ออ้อย1ไร่เนี่ยทุกพันยังไงก็สู้สุพรรณไม่ได้โอเค ตันต่อไร่สีรงได้เยอะกว่าก็จริงได้น้ำเยอะกว่าแต่การดูแล ปลูก1ไร่คุณจะดูแลให้มันได้ผลผลิตมาให้ตะกอดสุพรรณไหมอ่ะ มันต้องมีน้ำไงต้องมันดูแลยากไปหน่อยแต่ว่าสุพรรณเนี่ย นะครับสุพรรณเนี่ยคือ อดบ้างอิ่มบ้างเขาก็ยังได้ผลผลิตนะครับ แต่นี่ผมต้องมาดูเขียวไต้หวันนะครับแต่เนื้อนันเอ้ยเนื้อแน่นเลยนะเนื้อตันเลยนะฮะ แต่เมื่อกี้ผมปอกเราเคี้ยวดูด้วย กรอบมาก